ตะเกียงฟักทองปล่อยผีในฮาโลวีนปีนี้ มาเปิดเผย ห้า บุคคลดังที่สร้างสรรค์และครีเอทที่สุดมาในธีมแห่งความน่ากลัวและความสนุกสนานที่ทำให้เราทุกคนต้องตะลึง ทุกปีมีการเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนอย่างสนุกสนานสำหรับผู้คนในวงการบันเทิงที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังด้วยการแต่งกายที่จัดเต็มหยิบยกความหลอนมาสร้างสีสันในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมอย่างปีนี้ที่เราได้เห็นการแปลงโฉมที่มีความคิดสร้างสรรค์สุดๆรวมทั้งทีมผีที่หลากหลายทั้งสวยหล่อและน่ากลัวจนแทบจะจำไม่ได้เลยทีเดียว ส่องแสงแวววาวมหกรรมสร้างสรรค์แห่งปีเริ่มด้วยการสร้างความฮือฮาให้กับโลกโซเชียลจากศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่า ลลิษา มโนบาลที่ได้เลือกแปลงโฉมเป็น Siren จากภาพยนตร์ Jibaro ซึ่งเป็นสาวที่โดดเด่นด้วยการประดับเครื่องประดับทองคำกลางน้ำเมื่อแฟนๆติดตามดูท่าทางและการแสดงอันมีเสน่ห์ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าของเธอมีความหลอนที่สามารถดึงดูดได้อย่างยิ่ง ตาใครจะไปรู้ว่ายาย่าอุรัสยา สเปอร์บันจะออกมาตกตะลึงในลุคของปลักล้องโทรทัศน์ Telescope Fish ที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีตแคปชั่นของเธอพูดถึงความสยดสยองในพื้นที่มืดที่น่าจะทำให้ใครหลายคนต้องระวังตัว ใบหน้าแมวต้องยอมรับว่าน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบหก สร้างเซอร์ไพรส์ได้ทุกปีมาในลุคของเทพเจ้าแมวแห่งอียิปต์โบราณหรือเทพีบาเตตที่โดดเด่นด้วยหัวแมวและร่างกายมนุษย์ถือเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ที่เราต้องชื่นชม เจ้าหญิงอแมนดา ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ก็ไม่ยอมน้อยหน้าด้วยการแปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงลีโฮจากภาพยนตร์ Warren and the City of a Thousand Planets เธอถึงแม้ว่าจะมีผิวสีน้ำเงินแบบมนุษย์ต่างดาวแต่ก็ยังสื่อถึงความสงบสุขได้อย่างสวยงาม ใบหน้าตัวตลกสุดท้ายนี้ไม่อาจมองข้ามใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ที่ได้ทำการแปลงโฉมเป็นเพนนีไวท์ตัวตลกสุดสยองจากภาพยนตร์ไอทีโดยมอบความสมบูรณ์แบบในทุกจุดทำให้หลายคนยกให้เธอเป็นตัวแทนแห่งความหลอนที่ดีที่สุดของปีนี้ แต่ตรงนี้น่าคิดผู้คนต่างมีมุมมองต่อการแต่งตัวในวันฮาโลวีนแตกต่างกันหรือไม่การแต่งกายเพื่อสะท้อนความกลัวหรือสร้างความสนุกสนานควรมีขอบเขตไหนหรือไม่มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์กันเถอะ